สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้จะมา ปั่นหลอดนะคะ เป็นไหมที่ เเราปั่น รอบแรกแล้วเนาะ ปั่นเขาเรียก ใส่อัก คือตัวนี้ ตัวนี้นะคะทุกคน เป็นไหมที่ ที่เราปั่นมาจากการมัดหมี่แล้ว ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การ ปั่นใส่หลอด หลอดตัวนี้คือหลอดที่ใช้ใส่กระสวยเพื่อทอ หลอดตัวนี้เอาไว้ทอ ทีนี้ก็ มาถึงขั้นที่ ที่จะทอแล้วก็ เอามาปั่นใส่ในหลอดเล็ก ตัวนี้ ทุกทุกขั้นก็คือทำมือทั้งหมดนะ เอ่อ ในช่วงที่เรามาทำ ช่วงมัดหมี่นี่จะไม่มี เครื่องมือ ช่วยจะไม่มีเอ่อเรียกอะไร เกี่ยวกับ เครื่องทุ่นแรงช่วยนะใช้มืออย่างเดียว ก็คือจะมาลงหลอด ให้หมด ให้หมดนี้เลยเพื่อ เอ่อจะทอได้หนึ่งผืน ทั้งหมดนี้ทอได้หนึ่งผืน แล้วก็มามาปั่นลง หลอดแบบนี้ทั้งหมดเลย ในตะกร้านี่คือนี่คือหลอด จะปั่นทั้งหมดนี้เลย เพื่อจะมาทอได้หนึ่งผืน นะคะแล้ว นี่คือขั้น ที่ห้า ขั้นที่ห้าของการทำ ไหมมัดหมี่ เอ่อก่อนที่เราจะทอเป็นผ้าไหมนะ ว่าจะก่อนที่จะทอเป็นผืน เราก็มาลงหลอดก่อนมาปั่นลงหลอดก่อน เอ่อเห็นไหมคะปั่นลงหลอดก่อน ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการปั่นใส่หลอด เพื่อจะเอาไปทอ เอาไปใส่กระสวยเพื่อจะทอเป็นผืน เอ่อไหมเส้นเล็กค่ะทุกคน มันค่อนข้างจะช้า เพราะว่า เอ่อแต่มันเล็กมันมันมันแน่นมัน มันเลยช้าในการทำงานทำทุกขั้นตอนจะช้า ถ้าใช้ไหมเส้นเล็ก แต่ผลที่ออกมาก็คือ ผ้าจะสวย ผ้าจะเนื้อเนียนกว่าที่เราจะทำไหมเส้นใหญ่ แต่การทำมันช้า เพราะว่ามันละเอียดและก็ประณีตกว่าไหมเส้นใหญ่ เอ่อลงหลอด จะได้ประมาณเป็นแบบนี้ ก่อนที่จะไปใส่กระสวยเพื่อทอ เป็นเป็น เป็นพื้นผ้านะ ตัวนี้คือหลอดใช้ทอ ก็ ประมาณนี้ เอ่อขอบคุณค่ะขอบคุณที่รับชมเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า กดติดตามด้วย แล้วถ้า ชอบ คลิปไหนเนาะชอบให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะจะจัดให้ตามนั้นเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลย